ครับผมเราก็ได้ดักเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ 3-4 หลังนะครับ เป็นแปลงนาข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินดูจอมปลวกนี้นะครับ ไอ้ตรงนู้นนะครับ เราเพิ่งดักไปนะครับ เมื่อกี้ เราเดินดูรอบนี้ก่อนครับ ครับนี่นะครับ พอมีทางเดินหนูนะครับ นี่นะครับ แต่มีตัวหรือเปล่าค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราดักก่อน ครับผม ปลวกเมื่อกี้เราก็ดัก ไว้ประมาณ 6-7 หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูตามคันนานี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเกาะตรงที่ว่าเป็นบ่อบาดาลเก่าเขาตรงนั้นในที่นึงนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกัน นี่นะครับ เรามาเจอหนึ่งรูแล้วนะครับ นี่ครับมีเนินจอม ขุยหนูอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเราดักกัน ครับผมเราดักตรงนี้ไว้ 5-6 หลังนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาไม้ต่อไปกัน ครับผมเราก็มาถึงจอมปลวกนี้นะครับ นี่นะครับรูหนูนะครับ นี่นะครับ 1 รู 2 รูครับ เดี๋ยวเราดักก่อนแล้วค่อยเดินรอบปลวกครับ ครับผมเราก็ได้ล้อมปลวกนี้ไปประมาณ 8 หลังครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปครับ ครับผม บ่วงที่เอามาหมดแล้วนะครับ 30 หลัง โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอาบ่วงที่รถนะครับ ตรงห้างนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับรถมาทางนี้ด้วยนะครับ มาใกล้ๆหน่อย โอเค เดี๋ยวหาหมายต่อไปก่อน ครับผมเราก็ขอนั่งพักก่อนนะครับ ร้อนครับ ร้อนมาก อากาศเหมือน มีลมนะครับ แต่เวลาเดินร้อนจริงๆ พักสักแป๊บ เดี๋ยวไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมสำหรับที่เราพักนั้น ได้พักผ่อนไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดัก ตรงรอบศาลพระภูมินี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ดักบริเวณตรงศาลพระภูมินะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณ 7-8 หลังได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาหมายต่อไปกัน นะครับ หมายต่อไปเราก็เป็นจอมปลวกนู้นนะครับ ดูซิว่าจะมีหนูให้เราดักหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกัน เดินรอบจอมปลวกซะเหนื่อยเลยนะครับ มีแต่รูหนูเก่านะครับ ไม่มีหนูใหม่เลย เลยไม่ได้ดักนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผม มาเจอหนูฝูงพอดีนะครับ จะวิ่งไปทางไหนก็ต้องเจอบ่วงเรานะครับ เน้นได้ตัวนะครับ เน้นได้ตัวนะครับ เดี๋ยวหาหมายต่อไปกัน ครับผมเราได้ดักป่านี้ไว้ 4 หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูป่าไผ่ตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็เดินเลยป่าไผ่ไปนิดนะครับ ดูมันกัดข้าวเขานะครับ หนูนะครับ จะดักไว้ 1 หลังครับ เดี๋ยวจะดักเสริมอีกสัก 2-3 หลังนะครับ โอเค ก็ลองเดินกลับไปที่รถครับปฐมฤกษ์ก่อนนะครับ แต้มแรกมาแล้ว ครับผมเราก็ได้ดักคันนานี้เสร็จแล้วนะครับรถ บ่วงหมดพอดีครับ เหลืออยู่ที่รถอีกประมาณ 20 กว่าหลังหรือ 30 หลังนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมก็คงพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปหาข้าวกินดีกว่านะครับ แล้วก็กลับบ้านนะฮะไปพักผ่อนที่บ้านดีกว่าบ่วงเหลือประมาณ 30ถึง40 หลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนยามหนู3 ทุ่ม
อย่ารอจนแก่แล้วค่อยไปเที่ยว เพราะจะได้แค่เดินไปเยี่ยวแล้วกลับมานั่งรถ ก่อนวัย60จะมาถึง อยากไปเที่ยวไหนให้รีบไป เดี๋ยวจะเสียดายตอนแก่ คนเราบางครา
ครับผมเราก็ได้เวลาออกมายามหนูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ามาถึงที่แรกนะว่า เราจะได้ตัวไหมเดี๋ยวเจอกัน ตัวแรกของคืนนี้มาแล้วจ้า ครับผมจุดแรกเราได้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูจุดที่สองครับ เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองจ้า ตัวที่สามจ้า ครับผม ตอนนี้เราก็ได้3ตัวแล้วนะครับ ขาดไปหนึ่งหลังนะครับ มาถึงปุ๊บมันบ่วงมันขาดเลยบังหนูหนีไปเลยนะครับ เอาไม่ทัน โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดู จุดต่อไปกัน ตัวที่สี่ครับ ตัวที่ห้าจ้า ครับผม ตอนนี้ก็เหลือที่สุดท้ายอีกที่นึงนะครับ ตอนนี้ยังเดินกลับไม่ถึงรถเลย ตอนนี้เราได้5ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่สุดท้ายเราจะได้อีกกี่ตัว เดี๋ยวเจอกัน เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันครับ ตัวที่6จ้า ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เราคงได้แค่6ตัวนะครับ ขาดไปหนึ่งนะครับแทนที่จะได้7แต่ขาดไปหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร เรามาลุ้นเช้ากันอีกทีครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมสวัสดียามเช้าครับ ก็ได้เวลาออกมาเก็บที่ดักหนูนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่าเราจะได้อีกกี่แต้มสำหรับเช้านี้ เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วจ้า3แต้ม ตัวที่4จ้า น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ครับผมเราก็ได้ยามหนูเสร็จแล้วนะครับ เก็บบ่วงหมดละ ก็ได้แค่4ตัวน้ำเช้านี้ครับเมื่อวานได้ไป7นะครับ โอเคไซส์สวยอยู่นะครับ น่าประมาณสัก2โลน่าจะได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกัน